ทะเลทะโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Fruit Tower Defense นะครับ map วันพีชที่มาในรูปแบบของ Tower Defense มาดูซิว่ามันน่าจะสนุกแค่ไหนกันเชียวนะครับอันนี้พี่ก็ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะคุณผู้ชมฉะนั้นมาลุยไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับร้าน ezcry Store ร้านรับฟาร์มสุดแจ่มและจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันสุดคุ้มใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เข้า map มาปุ๊บนะครับเสียงเพลงมันจะดังมากถ้าใครจะเบาเสียงเพลงก็ปรับได้ตรงนี้นะครับฟันเฟืองด้านซ้ายบนเนาะนี่ปรับได้เลยนะฮะอ่าเปิดเสียงนี่โคตรดังแล้วก็จะมี tutorial นะครับไว้สอนเราอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นอ่าไม่ต้องซีเรียสนะครับดูตาม tutorial ได้เลยก้อนนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาโค้ดมาใส่พี่ก็จะเอาโค้ดมาใส่นะคุณผู้ชมซึ่งใครจะเอาโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะโค้ดไว้บนจอแล้วกันนะก็ copy โค้ดไปใช้ได้เลยนะครับพี่ได้ใส่ไปโค้ดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมโค้ดอื่นหมดอายุเกลี้ยงเลยจ้ะ <laughs> เราน่าจะมาเล่นช้าไปนะฮะโอเคเราก็มีของประมาณนี้นะครับตัวละครก็จะมีแค่ลูฟี่ตัวเดียวชื่อว่าดัฟฟี่นะคุณผู้ชมนี่เอาตัวละครมาใส่ยังไงก่อนอ่าอันนี้ใช่ไหมโอเคตอนนี้เราใส่ได้แค่สามตัวละครนะครับปลดล็อกตามเลเวลของรางวัลประจำวันโอเคหุยมีได้ของด้วยมีเอเนลด้วยคุณผู้ชมอันนี้ชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้นะครับอ่าไม่ได้ดูวันพีชนานแล้วอันนี้มีแพ็คนู่นนั่นมี season pass ด้วยคุณผู้ชมเอ้ยแจ่มนะมี quest ด้วยเบ๋อถ้าทำ quest แล้วเราก็จะได้ตัวละครนะนะนี่จริงๆด้วยทำ quest แลกตัวละครเอ้ยระบบดีนะใช้ได้คุณผู้ชมทำ quest แลกตัวละครถือว่าดีมากมี trade ด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่ต้องอ่าต้องเล่นก่อนนะครับห้า win ส่วนในเรื่อง shop นะครับก็จะมีประมาณนี้มีแพ็คให้ซื้อนะครับอันนี้เป็นแพ็คเจอแม่นั่นเองนะแล้วก็มีเกมพง game pass ถือว่าไม่แพงครับเออไม่แพงไม่แพงไม่มีเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่า gift ได้หรือเปล่านะ game pass นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นเลยดีกว่านะครับมันน่าจะไม่มีอะไรแล้วอันนี้คือ summon เดี๋ยวเรามาดูที่สุ่มก่อนสุ่มได้หรือยังสุ่มครั้งละหนึ่งร้อยเหรียญอันนี้นะครับคุณผู้ชมมีแบบ Exclusive ด้วยสุ่มด้วย gem นะครับอันนี้อันนี้สุ่มด้วยตั๋วอันนี้สุ่มด้วยโทเค็นนะครับเดี๋ยวลองสุ่มแบบปกติก่อนแล้วกันนะครับสุ่มได้สามครั้งลุยกันเลยดีกว่าครับสุ่มรอบเดียวสามครั้งเลยแล้วกันเนาะ Let's go โอเคเกลือ <laughs> ได้ลูฟี่มาอีกตัวหนึ่งคุณผู้ชมแต่ว่าเราได้ตัวนี้ไปด้วยนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะใช้งานได้อยู่เนาะไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับมีเลเวลหนึ่งไหมเลเวลห้าอันนี้น่าตรงนี้โอเคตรงนี้ละมั้งไปจอยไปกับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมเล่นแบบไหนดีมี easy medium hard extreme นะครับเขาจะโหวตแบบไหนกันมีคนโหวต extreme หรอโอเค extreme ก็ extreme ครับมาปุ๊บนี่ยากเลยนะคุณผู้ชม แต่ก็ดีนะครับมันจะได้ตัวละครด้วยไม่รู้จะไหวหรือเปล่าตัวละครพี่มีโคตรน้อยอ่ะ <laughs> ตัวละครจะปล่อยมาจากฝั่งไหนเอ่ยโอ้ยฝั่งนี้เหรอโอเคเดี๋ยวช่วยวางแล้วกันนะอุ้ย skill สวยนะแต่ละตัวเฮ้ย map ดีเฉย map ดีนะคุณผู้ชมไปเล่นเงินดูตรงนี้นะครับเงินแบบไหลมาเทมาจัดอัปเกรดหน่อยแล้วกันครับ อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเป็นตัวใช้ผลระเบิดใช่ไหมอัปเกรดวงกว้างอยู่นะ แต่เอเนลเขาแรงมากเลยคุณผู้ชมจริงๆแทบไม่ต้องวางตัวก็ได้มั้งเนี่ย <laughs> โคตรชิลอัปเกรดอีกรอบหนึ่งสี่ร้อยกว่าเลย ตังค์ไม่พอจ้ะ โอเค skill เราถึงแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ จะได้ทำ damage บ้างนะครับ อันนี้อัปเกรดจนตันแล้วเนาะ เออ โอเค เดี๋ยวซื้อเมกสักตัวแล้วกันนะคุณผู้ชม มันช่วยเพื่อนอัปเกรดได้ไหมเอ่ย ช่วยไม่ได้นะครับ
A few moments later.
wave ที่ยี่สิบสี่แล้ว น่าจะไปได้แค่ไม่กี่ wave น่าจะไม่ผ่านอยู่นะ ตีไม่เข้าเลยทีเดียวเชียว เลือดเยอะมาก โอเค เหมือนจะไม่ผ่านนะครับคุณผู้ชม ก็ได้แค่นี้แหละ กลับล็อบบี้ดีกว่า ได้เงินมานิดหน่อย เอาจริงแบบนี้หาเงินค่อนข้างยากนะ เอาดีๆ อาจจะต้องลองเล่นแบบง่ายๆก่อนเนาะ ถ้ายากเกินมันจะไม่ผ่านเอานะครับ โอเค มา ผมจะเลือกระดับ easy ก่อนนะคุณผู้ชม กลัวมันไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวจะไม่ผ่านเอาเนาะ ไป let's go ครับ โอเค มอนจะมาจากทางนี้ใช่ไหม วางตัวนี้ไว้ก่อนเลย นี่ไง วางไว้ด้านหน้าเลยคุณผู้ชม ดักไว้ก่อน แค่นี้ชิวๆ ชิวๆอยู่ คูณสองได้ไหม เร็วกว่าเดิมหน่อย เออ ดีเนาะ แบบนี้มีถึงคูณสามเลย เล่นง่ายมาก ผมจะอัพแค่ตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตัวเดียวก่อน น่าจะผ่านอยู่คิดว่านะ เนี่ยแป๊บเดียวนะครับ wave ที่สิบเอ็ดละ เร็วมาก อัปเกรดลูฟี่ เฮ้ย คนเดียวผ่านสบาย เอาดีๆ feel แบบเล่นสบายมากเลยนะ <laughs> กดคูณสามแล้วสบายมาก หนุกอยู่นะเนี่ยเอาดีๆ เป็นเล่น ถ้าเราเล่นอีกประมาณ สองสาม รอบนะครับ ก็จะ level up ใช่ไหมเฮ้ยแต่เขาบอกว่า next reward level สิบนะครับ ได้ reward ตอน level สิบนู่นเลย medium เราจะไหวไหม ผมว่าเราน่าจะได้อยู่นะ ถ้า medium สามสิบ wave เอง อีกนิดเดียว ต่อยสามทีโอเค เกือบไม่ผ่านจ้ะ wave ท้ายแล้ว wave สามสิบ เร็วๆๆวิ่ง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 ให้มันช้าลงหน่อยคุณผู้ชมฮึบฮึบเฮ้ย ไม่ผ่านปะเนี่ยฮึบชน แตกไหมโอเค เฮ้ย แต่ได้เหรียญมา สี่สิบแปด อยู่นะ เกือบผ่านคุณผู้ชม เดี๋ยวลองมาสุ่มดูดีกว่านะครับ สุ่มได้รอบเดียว อยากสุ่มแบบนี้บ้างจังเลย แต่มันแพงมากเลยอะสุ่มรอบละสองร้อยเนี่ย เรามีอยู่สี่สิบเองนะครับ มันจะได้ตัวแจ่มๆ สุ่มแบบนี้ก็ได้ รอบเดียว ถ้าได้ฟูจิโทระก็จะดี ฮึบ อุ้ย บากี้ ยังไม่เคยมี เดี๋ยวลองเอาบากี้มาใส่ดูนะครับ บากี้ยังไม่เคยมี ต้องลองเอาไปเล่นแล้วคุณผู้ชม อันนี้คืออะไรเอ่ย หนึ่ง spin ใช้ได้เหรอหาหมุนดูคุณผู้ชม ได้มาสองร้อยเหรียญนะครับเหมือนมันจะคูณเหรียญที่เรามีอยู่ซึ่งผมมีเหรียญตั้งแต่แรกน้อยอยู่แล้วนะครับมันก็เลยได้น้อยด้วยมั้ง ไป อุซบอุซบก็ยังไม่มีโอ้แจม สุบิก เฮ้ยโอเคโอเคสวยมีแต่ตัวที่ยังไม่มี แจมเลย ผมจะเอาลูฟี่ออกนะครับเอาเอ่อ เอาอะไรมาใส่แทนดี เอาคุณปู่มาใส่แทนแล้วกันนะคุณผู้ชมเออใส่ไปประมาณนี้แล้วกันเพราะอูซบมันแค่ basic เองนะครับน่าจะได้แหละผมว่ารอบนี้ผ่าน medium ผ่านแน่ๆนะครับ เดี๋ยววางบาร์กี้ก่อนเลยโอ้บาร์กี้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากวางได้สิบตัวเลยนะ เอาเป็นต่อยนะครับ ตอนนี้ยังเป็นต่อยอยู่ ไป เร่งหน่อย skip wave ไปก่อนนะครับตอนนี้ โอ้โหต่อยช้าอยู่นะ อัปเกรดโอ้โหหลุดมันหลุด slow หน่อย slow หน่อยมันมันหลุด คุณปู่มาอุ้ยคุณปู่ต่อยแรงมากเออดีดีเอาไว้เก็บตกนะครับสักตัวหนึ่ง อุ้ยคุณปู่ต่อยแรงมาก ต่อยแบบโคตรแรง อย่างแจม มากี้ต่อยไม่ตายแล้วอ่ะคุณผู้ชมแย่แล้วตอนเนี้ย ยกเลิกการ skip wave ก่อน เราจะต้องเล่นตรงนี้นะ โอ้ ต่อยแรงมาก โอเค ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ โอ้คุณปู่ต่อยแรงมากเอ้ยหลุดหรือเปล่าตัวหนึ่ง สองอุ้ยฝั่งนี้มันหลุด แย่แล้วคุณผู้ชมฝั่งนี้หลุดหมดเลย ถ้า sell ก็ตังค์ไม่พออยู่ดีปะ skip wave ก่อนแล้วก็คุณปู่มาวางตรงนี้นี่ เกือบไปแล้ว อือหือ เอาเรื่องอยู่นะโอเคเร่ง speed ได้เลยครับ ตอนนี้ เตรียมอัปเกรดตรงนี้ก่อนเพราะว่าฝั่งนี้มาเยอะมากเลยนะครับ อัปเกรดด้านหลังก่อนเลย โอเคระยะค่อนข้างไกลแล้วนะ damage แรงแล้วตอนนี้ โอเคอัพบาร์กี้ อัพไปด้านหน้าเลย มอนน่าจะออกมาไม่ได้แล้วหรือเปล่า ขนาดนี้แล้ว sell คุณปู่ตัวนี้ คุณปู่วางตรงนี้เพิ่ม อัปเกรดจ้า wave สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับน่าจะผ่านนะรอบนี้ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะใส่สุดแล้วอะ <laughs> เนี่ยคุณปู่ใส่สุดมากอุ้ยเลือดเยอะมากเลยนะบอสอะ บอสเลือดเยอะมากแต่ไหวอยู่นะครับ โอเค ผ่านครับ เลเวลสองเลย แจม โอ้โห ได้อยู่นะคุณผู้ชม ไหวไหวไหว quest ประจำวันดูตรงไหนเอ่ยอ่ะนี่มี quest อยู่เพิ่งเห็น โอเค เคลมไปแล้วนะครับ อันนี้คือวาง unit หนึ่งร้อย ครั้ง ก็คือมี quest ประจำวันด้วย เพิ่งเห็นนะครับ อันนี้เอาดีๆ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ map เนี้ยคิดว่าเป็น map ที่สนุกนะ เล่นแล้วสนุกมากๆเลยนะครับ ไม่ lag ด้วย เออ เล่นแบบดีอะ map ดีนะครับ map ดีเลย ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ด้วยนะครับ ตอนแรก ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆ ฝากกันกด sub ด้วยนะครับ และใช่ครับ ไปละจู้บ๊ายบาย ไปแล้วครับ